ทุกคนเที่ยงคืนแล้วอีกนิดหน่อยงานใกล้เสร็จแล้วนะเร่งมือหน่อย
ผู้จัดการไม่รู้ว่าต้นเดี่ยวหายไปไหน ตอนนี้งานหน้าปกยังไม่ได้ทำเลย มีแค่ต้นเดี่ยวที่ทำได้คนเดียว
เขาไปไหนของเขานะ ฮัลโหลครับ ฮะอะไรนะ ไม่มีอะไรนะทุกคนทำงานต่อทำงานต่อ
มีอะไรเหรอคะผู้จัดการ
เมื่อกี้มีคนโทรบอกผมว่าต้นหลิวประสบอุบัติเหตุเสียแล้ว เดี๋ยวคุณรีบทำงานนะแล้วเราไปโรงพยาบาลกัน
หรือว่า
หรือว่าเราไม่จ่ายค่าไฟ
ไม่ใช่
อ๋อหรือว่า
หรือว่า
ไฟฟ้าลัดวงจร
อ้าวต้นหลิวหายไปไหนมา เขาตามหากันทางออฟฟิศน่ะ
ตัวหลิว
ทุกคนต้นหลิวมาแล้ว เย้ทุกคนต้นหลิวมาแล้วต้นหลิวมาแล้ว
นี่ไปไหนมาเนี่ย คนอื่นเขารอกันอยู่ ไม่มีความรับผิดชอบ งานก็ยิ่งเร่งๆอยู่
มาได้ยังไงเนี่ย เอาไงดีครับผู้จัดการ
ที่กลัวผมก็กลัวนะแต่ว่างานก็สำคัญ เฮ้ย
ยังแกตรงไหนครับผู้จัดการ
มีใครได้กลิ่นอะไรเหม็นๆปะ
ใช่ใช่ฉันก็ได้กลิ่นเหมือนกัน
เพิ่งเสียกลิ่นก็มาแล้วเหรอเนี่ย
เราต้องบอกให้พนักงานคนอื่นๆรู้นะคะ
โอเค ทุกคนเดี๋ยวขอประชุมนิดนึงนะ ยกเว้นต้นหลิวนะรีบทำงานไปก่อนล่ะ
ฮะ แล้วทำไมคุณไม่บอกพวกเราตั้งแต่แรกล่ะ
โบราณเขาว่าไว้ คนที่เพิ่งเสีย เขาอาจจะยังไม่รู้ตัว
แสดงว่าต้นหลิวเขายังไม่รู้ตัวสินะ
รู้อะไรเหรอครับ
ต้นหลิวไปอยู่ที่ของนายเถอะอย่าเบียดเบียนกันเลยนะ
ใช่เดี๋ยวพวกเราทำบุญไปให้นะ
ผมจะอยู่ที่นี่ ผมชอบที่นี่ ว่าแต่ทำไมต้องทำบุญให้ผมด้วยล่ะครับ ผมก็มีเงินเดือนอยู่แล้วนี่ ผมทำงานแลกเงินนะ
แต่ว่านายเสียไปแล้วนี่
อะไรนะ
แฟนนายโทรบอกว่านายประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้ว
คืนนี้ฉันต้องไปทำโอที่บริษัทนะ
วันนี้วันเกิดฉันอะคุณยังจะไปอีกเหรอ
แยกแยะให้ออกบ้างสิ
ฮัลโหลผู้จัดการเหรอคะ ต้นหลิวมันโดนรถชนเสียแล้วนะคะ
แฟนนายนี่เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ
ผมต้องขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับ ที่เล่นอะไรไม่คิด
เอาเถอะเอาเถอะรีบไปทำงานกันได้แล้วทุกคนเดี๋ยวจะไม่ทัน
เดี๋ยวสิ แล้วกลิ่นเหม็นๆที่พวกเราได้กลิ่นล่ะ
พอดีเท้าผมเหยียบขี้หมามาครับ
โอ้ย